Hello! All right. Thank you very much. Have a good start today and see you.
ขอบคุณครับ
แต่ดูทรงดีดูทรงดีดูมีความตั้งใจจะขับนะครับ
ใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกค้างไว้แน่นๆ กระทืบคันเร่งลงไปมันจะดังวุ้ไม่ใช่ กระทืบคันเร่งค้างเท้าซ้ายไว้ อ่าอย่างเงี้ยอ่า
ใจเย็นๆนะคะพี่
ไม่ได้มันเร็วไป
กระแทกเบรก หมูร้องตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เปิดไฟสูงทำไมเปิดไฟสูง อะไรเนี่ยเด็กพวกเนี้ยที่บ้านไม่มี G-Class ใช้เหรอวะเชยยังเลยอ่ะ
ไม่เคยขับเบนซ์ค่ะตื่นเต้นค่ะแต่สนุก
ไม่สนุกเลยค่ะกลัว
ฉันต้องปรับขาก่อนเลยนะปรับขาฉันนี้ให้ยาวขึ้น
ก็ต้องปรับเบาะยังไงก็ถึงครับ
ไม่ใช่ปรับที่รถปรับขาตรงนี้ขาฉันผิดที่มันมีแค่ท่อนเดียว
Six seconds Six seconds yeah. Oh Jesus ลุ้นอันดับแรกเลยคือต้องอธิบายเขาเข้าใจนะก่อนนะ <laughs> ว่าเขาเข้าใจหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะสับสนกล้วย
งงไปหมด
จำทางไม่ได้แล้วครับตอนนี้
อะไรนะ กลัวไม่รู้ว่าอะไรคือเบรกอะไรคือคันเร่ง จะมีชีวิตรอดไปไหมวันนี้
เริ่มจะกงกงแล้ว เป็นลมแล้ว
ก็คือซ้ายก่อน
ก็จริงๆผมว่าเขาทำได้ดีนะครับ
ตากล้องน่ารักค่ะ
ไอ้เชี่ยไปแล้วไปแล้ว
สวยนะเนี่ย
รถหรือคน
รถฮะ